ดีจ้า ไปไสอีกเพชรมื้อนี้ไปไสไปไส
มื้อนี้เพชรไป ไปที่งานบุญอีกค่ะกำลังเตรียมของไปนะคะเมื่อเมื่อวานนี้ขายหมดเลย
สบายดีพี่น้องมาอีกแล้ว โอลาลา นาคาชา มาพบพี่น้องอีกแล้ว food truck อาหารไทย เจ้าแม่เมืองลีโมช เอ่อ นี่อะไรเพชร ผัดอหย่างนี่
อันนี้แกงแกงแดงค่ะบาซิลิก แกงแดงบาซิลิกค่ะ
อือหือ
บา
เตรียมแล้วค่ะ
ซิว
งานวันนี้วันนี้วันศุกร์เนาะเพชรเนาะวันศุกร์นี่แขกจะเยอะเอ่อกว่าปกติ
ใช่ค่ะ
แบบว่านะรับเงินแบบอ่าบ่มีเวลาทอนเงินเลยจ้ะ <laughs> ตะวันแดงมาอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยจักหน่อยสิไปบาเบียเบื้องนั้นจ้ะ มาอีกแล้วจ้า พี่น้องมาอีกแล้วจ้า ฮัลโหลจีดีโบชวันนี้ทำยำจ้ะเฮ็ดยำกับแกล้มกับเบียร์กับเบียร์อะนะมียำเอ่อสูตรพิเศษพี่น้องใส่อ่ามีหมูยอ ใส่กรอกฝรั่งแล้วก็มีอ่าหูหมูอังอ่าดาเตรียมมาจากบ้านเฮาอ่าปกติแล้วสูตรนี้ดาต้องใส่ขิงนำเนาะแต่ว่าอันนี้สำหรับฝรั่งเฮาบ่ต้องใส่ขิงก็ได้ เดี๋ยวท่าเบิ่งจักหน่อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยำของเฮาก็มีหูหมู อ่า หมูยอ แล้วก็ไส้กรอกฝรั่งเนาะ เฮาก็ใส่ตะไคร้ลงไป แล้วก็น้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน แล้วก็น้ำมะนาวเนาะ แล้วเฮาสิใส่อั่น ใส่นี่ ใส่ถั่วงอกจ้ะ ถั่วลิสงจ้ะ ใส่คุเป่าของถั่วลิสงเลย เอาลงไปในหั้นเลย แล้วก็จักหน่อยก็เขย่า แล้วก็เอาผักหอมโรยหน้า แล้วก็แซ่บพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง เป็นจั่งใดหน้าตา แกล้มกับเบียร์สดสดป๊าดตะวันแดงเมืองฝรั่งพี่น้องเอ๋ยแปดยูโรนะคะ เท่านี้แปดยูโร โอ้ยมันล่มพี่น้องเอ้ย มันลมมันลมมันลม จั่งใดพี่ดาอ่านเป็นจั่งใดหน้าตายำของไอดาป๊าดอุตส่าห์เดินทางจาก Paris มาบ่ให้เสียชื่อเด้อพี่น้องเด้อ มาบาเบียตะวันแดง เมืองลิโมชแปดเหรียญเด้อนี่พี่น้องแปดเหรียญคักๆพี่น้อง บรรยากาศวันนี้คึกคักดีพี่น้องป๊าดตัวแม่ค้าขายจนมือหงิกเลย
ที่โมเมน
Oui, je sais. โอเค
โทษนะ
ขายดิบขายดีพี่น้อง ขายดีขายดี พุ่นห่านเพิ่นคนต่อคิว ต่อคิวขายนำบ่ทันพี่น้องเอ้ย ห่านนี่ขายไอติม น่ารักบ่ ร้านขายไอศครีม ดูบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศครื้นเครงมากๆ บ่าวน้อยรูปหล่อสองคนเพิ่นให้ไอดานะถ่ายให้แหน่ว่าซั่นเด้ เออฮะ มาบาเบีย คุณเพชรนราชาหัวหมุน อยู่ในครัว หัวหมุนเลยนางอยู่ในครัว